ป้าเดือนจะพาไปช็อปค่ะ ไปซื้อของกับป้าเดือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยอาจจะไปซื้อของมาเก็บไว้ค่ะ ในช่วงที่ ประเทศเพื่อนบ้านเขาทะเลาะกันนะคะ ของจะขึ้นราคาไหม หรือว่าของจะ ราคาเดิม เราจะไปดูกันนะคะว่าของที่เราซื้อมาเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ยังคงราคาเดิมอยู่ไหมนะคะ ดูซิตอนเนี้ยป้าเดือนก็กำลังดูว่าของที่ เขาเอามาขายเนี่ยยังราคาเดิมอยู่หรือเปล่าเนาะนะคะ อันนี้เป็นปลาแซลมอนเนาะ แล้วก็พวก หมูอะไรพวกนี้นะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่าของอ่ะจะแพงขึ้นไหม
สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ อยู่กับป้าเดือนคนเก่านี่เองนะคะ วันนี้ป้าเดือนมีเรื่องอยากจะมาพูดเอ่อที่จริงอ่ะป้าเดือนก็ไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกนะคะ แต่ทีเนี้ยขอพูดหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าโอ้มันกระทบโดยตรงเลยอ่ะสำหรับกับป้าเดือนเนาะโดยกระทบมากๆเลยล่ะเนาะตั้งแต่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาทะเลาะ กัน <laughs> เขาทะเลาะกันก็เลยกระทบเข้ามาถึงเราเพราะเราอยู่ประเทศใกล้เคียงเนาะแล้วก็ประเทศที่ต้องใช้น้ำมันเป็นอย่างมากเลยคือไหนจะน้ำมันเติมรถไหนจะน้ำมันอ่าใส่เครื่องทำความร้อนเนาะแล้วรถบ้านป้าเดือนก็มีแค่สองคันทีเนี้ยมันก็ต้องเติมน้ำมันอยู่ดีอะนะคะทีเนี้ย จากเมื่อก่อนนี้เนี่ยจากเมื่อก่อนนี้เติมแค่ สี่สิบห้าสิบยูโรเราก็ เต็มถังแล้วแต่เดี๋ยวนี้มันเพิ่มเป็น double เลยนะคะหรือว่ากว่านั้นอีกเนาะแล้วทีเนี้ยลองคิดดูซิว่าเดือนหนึ่งอ่ะเราต้องเติมน้ำมันอ่าตั้งสามหนสี่หนเพราะว่าต้องไปทำงานด้วยอะไรด้วยเนี่ยอ่ารายจ่ายนั้นก็เพิ่มขึ้นไปอีกเนาะแล้วก็อ่า เงินเดือนเราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่เงินใช้จ่ายอะไรพวกเนี้ยก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยขอให้ป้าเดือนพูดหน่อยนะคะเพราะว่ามันกระทบโดยตรงเลยอ่ะไม่ใช่อะไรเนาะป้าเดือนไปซื้อของนะคะไปซื้อกับข้าวไปไปจ่ายตลาดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เงินใช้เงินยูโรเนาะห้าสิบยูโรเนี่ยก็เต็มรถเข็นเลยนะคะของอ่ะได้มาเต็มรถเข็นเลยได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็ผักแล้วก็อะไรพวกนี้เต็มมาหมดเลยตามที่เราต้องการแต่เดี๋ยวนี้ ร้อยยูโรเนี่ย นิดเดียวไม่เต็มตะไม่เต็มรถนั่นเลย นะคะร้อยยูโรเนี่ยเป็นเงินไทยก็เกือบ สี่พัน แล้วนะคะเกือบ สี่พัน บาทแล้วเนาะหนึ่งร้อยยูโรเนี่ยนะคะนี่เราก็เลยได้ป้าเดือนก็เลยคิดว่าเราได้รับผลกระทบอย่างเต็มๆเลยเนาะแล้วก็ ที่อะไรที่เดือนป้าเดือนอยากจะพูดก็คือกระทบกับป้าเดือนมากก็คือ เมื่อวานเนี้ยมีแขกคนหนึ่งเขาโทรมาจองห้องบ้านป้าเดือน ก็คือว่าบ้านป้าเดือนอ่ะเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะอ่าเป็นอพาร์ตเมนต์มีห้องให้คนเช่าอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย แขกเขาก็จะมาจองห้องให้พนักงานเขาอยู่พนักงานเขาเขาก็มาทำงานแถว ก่อสร้างทั่วไปแล้วทีเนี้ยถ้าโรงแรมอ่ะเขาก็แพงหน่อยแต่ป้าเดือนเป็นแค่อพาร์ตเมนต์เล็กๆอ่า อ่าก็ค่าค่าค่าเช่าก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะก็พออยู่ได้แต่ทีเนี้ยอ่าเขาก็โทรมาเมื่อวานนี้เนาะ อ่าเขาก็บอกว่าค่าห้องเธอน่ะเอ่อคืนละเท่าไหร่ป้าเดือนก็บอกไปว่าเอ่อตอนเนี้ย ค่าน้ำมันมันก็แพงขึ้นอ่าฉันเอาแค่ไม่แพงหรอกเอาแค่พออยู่ได้ก็เลยว่าอย่างนี้เนาะก็เลยบอกเขาไปว่าคืนนึงอ่ะแค่ไม่กี่ยูโรยี่สิบห้ายูโรเท่านั้นนะคะป้าเดือนเอาแค่คนละนะคะต่อคนต่อคนคนละยี่สิบห้ายูโรทีนี้ เขาก็บอกว่า ทำไมอ่ะทำไมมันแพงมากจังอ่ะอ่าฉันเห็นเมื่อก่อนเนี่ยอ่าของเธอแค่สิบแปดยูโรเองเขาว่าฉันถึงได้โทรมาเขาว่าอย่างนี้นี่ป้าเดือนก็เลยบอกว่าคุณเมื่อก่อนเนี่ยอ่าสิบแปดยูโรน่ะเนี่ยมันเมื่อสมัยสิบปีที่แล้วโน่นสิบปีที่แล้วนั่นน่ะค่าน้ำมันน่ะน่ะมันก็แค่ลิตรละสามสิบสี่สิบเซนต์มันลิตรนึงไม่กี่บาทแต่เดี๋ยวนี้ลองคิดดูสิลิตรนึงอะสองยูโรกว่า จะไปเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยได้ยังไงมันเทียบกันไม่ได้ถ้าคุณคิดว่าแพงอ่ะคุณก็ไปหาที่อื่นแต่ที่บ้านฉันน่ะก็ได้ราคาเท่านี้แหละต่อคน แต่ห้องหนึ่งไอ้ที่พักหนึ่งของป้าเดือนจะอยู่ได้สี่ถึงห้าคนเนาะป้าเดือนก็เอ่อก็เลยเอาถูกหน่อยก็รวมแล้วหลายๆคนก็จะพออยู่ได้ป้าเดือนก็คิดอย่างนั้นนะคะนี่เขาก็ว่าให้ป้าเดือนป้าเดือนก็บอกว่า ไหนเธอลองส่งรูปอ่าบ้านเธอมาให้ฉันดูหน่อยสิเขาว่างั้นบอกเอ้า ทำไมอ่ะบอกว่าเพราะว่าลูกน้องของเขาน่ะเคยไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่หนึ่งแล้วทีนี้อพาร์ตเมนต์ตรงนั้นน่ะ ห้องน้ำก็ไม่ดีเหยียบห้องน้ำก็จะตกอยู่แล้วบอกอ้าว <laughs> ถ้าอย่างนั้นน่ะคงไม่ใช่บ้านฉันแน่บ้านฉันน่ะไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนบ้านฉันน่ะเขาก็ถามว่าบ้านเธอเนี่ย มีอะไรบ้างในในห้องเช่าก็บอกว่ามีห้องครัวที่แขกที่มาพักจะทำอาหารกินเองได้โดยที่ไม่ต้องไปไปหาที่อื่นแล้วสองมีห้องรับแขก เพื่อที่จะได้เปลี่ยนอิริยาบถไอ้ที่แบบสบายๆไม่ต้องมาอยู่แบบว่า อะไรอะ แนบ อะไรอะจะได้อยู่แบบสบายๆแบบไม่ต้องเอ่อเบียดกันอะไรประมาณนี้เนาะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า แล้วก็มีห้องนอน ห้องนอนเขาก็ถามว่าห้องนอนนั่นน่ะอยู่กันน่ะนอนกันกี่คนป้าเดือนบอกห้องนอนฉันน่ะมันห้องนอนใหญ่ฉันทำไว้สามเตียง เตียงนึงเนี่ยห้องละสามห้องนึงอ่ะสามเตียงแล้วทีนี้เตียงน่ะไม่ใช่เตียงคู่แต่เป็นเตียงเดี่ยวทั้งหมดทุกคนจะได้ไม่ได้นอนเตียงเดียวกันเพราะว่าฉันเข้าใจกันคนที่เขาทำงานถ้าถ้าเขานอนเตียงเดียวกันอ่ะคนนึงดิ้นคนนึงก็จะตื่นใช่ไหมทีนี้ป้าเดือนก็เลยบอกเออฉันทำไว้แบบนั้นแค่เป็นเตียงเดี่ยวทั้งหมดเขาก็บอกว่า คนของฉันน่ะเขาต้องการที่แบบว่าไม่นอนห้องเดียวกันจะนอนกันคนละห้องบอกอ้าวคุณต้องการถูกแต่คุณก็ต้องการอ่า ห้องเดียวสองคนก็สองห้องห้องครัวก็ต้องดีห้องน้ำก็ต้องดีอุ้ยคุณบ้านฉันน่ะก็ดีอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าดีอย่างที่คุณต้องการน่ะไม่มีค่ะก็เลยว่างี้ไม่มีค่ะแต่ถ้าคุณคิดว่าอ่าคุณอยากได้ที่อื่นที่ดีกว่านี้ก็ไปหาที่อื่นแล้วกันเนาะป้าเดือนก็ว่าเขาอย่างนี้เนาะป้าเดือนเขาก็เลยบอกว่าส่งรูปให้ฉันดูหน่อยไหมเอ่อให้ดูหน่อยได้ไหมเขาว่าอย่างนี้ป้าเดือนก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกฉันไม่ส่งรูปให้ใครดูหรอกเพราะว่าฉันไม่จำเป็นต้องส่งรูปให้ใครดูของของฉันอะบ้านพักฉันอะดีอยู่แล้ว ถึงดูไปก็เท่านั้นแหละก็เลยว่างี้แล้วเขาก็บอกว่าเอาแล้วฉันจะโทรมาใหม่นะเดี๋ยวฉันอีกสักชั่วโมงนึงฉันจะโทรไปคุยกับพนักงานของฉันก่อนว่าเขาต้องการไหมแบบเนี้ยที่เธอพูดมาเนี่ยเขาว่างี้บอกนี่ป้าเดือนก็บอกโอเคไม่เป็นไรแล้ววันหลังเธอค่อยค่อยโทรมาหาฉันใหม่กันแล้วกันเนี่ยนี่ป้าเดือนก็ไม่ได้อยู่บ้านอีก สองสาม ชั่วโมงต่อมาเขาก็โทรมาใหม่อีกเนาะเขาก็โทรกลับมาอีกแต่เนี่ยป้าเดือนเห็นแล้วล่ะแต่ป้าเดือนก็เลยไม่รับสายก็เลยบอกถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการอ่าสองคนสองห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำอย่างดีห้องครัวอย่างดีห้องรับแขกอย่างดีในราคาแค่ สิบแปดยูโรเนี่ยคุณไปหาที่อื่นเลยบ้านฉันไม่มี ราคาสิบแปดยูโรจะไปทำอะไรได้พี่น้องจ๋า <laughs> แต่ป้าเดือนก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกเนาะแต่ก็นึกในใจว่าโอ้โหคุณนี่เกินไปแล้วนะอ่าของแค่นี้คุณก็ยังมาทำได้ถึงขนาดนี้เนาะคนนี้ป้าเดือนก็ไม่รับสายเขานะคะก็เลยคิดว่า ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเขามาเนาะเขาก็จะ มีปัญหากับเราว่าบ้านเราไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ก็จะขอลดราคาลงไปอีกแบบเนี้ยป้าเดือนเจอมาบ่อยไงป้าเดือนก็เลยว่าไม่เอาดีกว่าก็เลยปล่อยเขาไปไง <laughs> เนาะคนเรานี่ก็เหลือเกินจริงๆนะ อยากได้ของดีแต่อยากได้ของถูกอ่ะถ้าเกิดคุณอยากได้ของถูกคุณก็ กลับไปนอนบ้านคุณละกันถูกดี <laughs> เนาะคะเนี่ยป้าเดือนนึงอยากจะมาเล่าว่าป้าเดือนได้รับผลกระทบโดยตรงเลยเนาะว่าเพื่อนบ้านเขาทะเลาะกันน่ะ น้ำมันแพงเราได้รับผลกระทบโดยที่เราไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรของเขาเลยนะคะในเนี้ยป้าเดือนก็อยากจะมาบอกว่า <laughs> ไม่ว่าที่ไหนๆเนาะบ้านใกล้เรือนเคียงกันน่ะ <laughs> ก็ควรเราจะรักกันไว้ดีกว่าเนาะ <laughs> เราจะได้ไม่ให้เราคนอื่นเขาลำบากใช่ไหมคะ <laughs> ป้าเดือนไปซื้อทีเนี้ยอุ้ยขอโทษค่ะขอโทษรู้สึกว่าจมูกแน่นๆยังไงก็ไม่รู้อะ เออ ป้าเดือนไปซื้อของอ่ะนะคะเวลาป้าเดือนไปตลาดไปซื้อของเนี่ยโอ้โหของเขาแพงขึ้นจริงๆนะคะของเขาแพงจนแบบว่าแต่ละอย่างเนี่ยหยิบไม่ได้เลยอ่ะคืออย่างที่ป้าเดือนบอกไปแล้วเนาะว่าจากที่เราซื้อเคยซื้อสี่สิบห้าสิบยูโรเต็มตะกร้าก็กลับมาเป็นร้อยยูโรอย่างเงี้ยโอ้ย ไม่ไหวนะคะเพราะว่า คนทำงานน่ะรายได้อ่ะเขาก็เท่าเดิมเงินเดือนก็ไม่ได้ขึ้นอะไรแต่ทีเนี้ย รายจ่ายอ่ะกลับเพิ่มขึ้นมากกว่าเก่า แล้วทีนี้ลองคิดดูซิว่าคนอ่ะที่เขารายได้น้อยๆอ่ะนะคะเขารายได้แค่เอ่อไม่ถึงพันยูโรอ่ะสมมุติว่าเขาได้รายได้ไม่ถึงพันยูโรไหนจะค่าเช่าบ้านเพราะว่าคนส่วนใหญ่อ่ะที่นี่อ่ะเขาจะเช่าบ้านอยู่กันเนาะไหนจะค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เขาอีกล่ะค่าอินเทอร์เน็ตเขาอีกล่ะนะคะค่าน้ำมันรถเขาอีกอ่ะเขาจะเอาเงินไหนเก็บล่ะบ้านอย่างครอบครัวเล็กๆเพิ่งจะสร้างครอบครัวกันขึ้นมาอย่างเงี้ยยังไม่มีอะไรที่มันเป็นหลักแหล่งขึ้นมาแล้วมาโดนผลกระทบตรงนี้เนี่ยอุ้ยสงสารเขามากๆเลยเนาะเขาคงจะแบบว่า ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครเลยอ่ะคงต้องรัดเข็มขัดให้กิ่วกันขึ้นไปอีกแล้วบางครอบครัวนะก็เพิ่งจะมีลูกเล็กๆเนี่ยก็จะพลอยพลอยให้เกิดปัญหาครอบครัวกันขึ้นมาเพราะว่ารายได้รายจ่ายไม่ไม่พอกับในบ้านเนาะคนนั้นก็ต้องการใช้ตรงนี้อันนี้ก็ต้องการจ่ายตรงนั้นแล้วทีเนี้ยพ่อบ้านหาคนเดียวอย่างเงี้ยก็คงจะไม่เอ่อไม่พอกับรายรับ มันก็จะเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวของเราล่ะนะคะเนี่ยก็เลยแบบว่าป้าเดือนก็เลยบอกว่าขอพูดหน่อยเถอะเนาะป้าเดือนไม่อยากจะพูดหรอกว่าเขาทะเลาะกันนะทำไมต้องมากระทบเราด้วย อุ้ยนี่มันเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆเลยนะคะ ก็เนี่ย ก็เรื่องนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วยังไงก็ป้าเดือนก็อยากจะมาระบายหน่อยนึงว่างั้นเถอะ <laughs> อยากจะพูดหน่อยนึงว่าชาวบ้านเขาทะเลาะกันเราโดนผลกระทบโดยตรงเลยเนาะนะคะโอ้ยยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ป้าเดือนต้องลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะเดี๋ยวคนอื่นจะรำคาญเอานะคะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะอย่าลืม เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ